ตำหนิสสปัดเศษหน่อยสสปัดเศษคนหนึ่งเนี่ย นับวันนับวันเนี่ย ในคดีของน้องแตงโมเนี่ย ไม่พูดไม่ได้สสปัดเศษเนี่ย ได้มีการคุยโทรศัพท์กับผม ผมมีการบันทึกเสียงไว้นะแต่ผมไม่อยากเปิด เรื่องสสปัดเศษ นะสสปัดเศษเนี่ยมีการออกมานะครับ ว่ามีหลักฐานเด็ด มีคนจับน้องแตงโมโยนน้ำ สุดท้ายก็เป็นคำพูดที่ ไม่มีหลักฐาน เลื่อนลอย นะผมก็ได้มีการตำหนิว่าเป็นหนึ่งสสปัดเศษเนี่ยนะต้องเป็นสสที่มีคุณภาพ พูดแล้วต้องเป็นเรื่องจริง เราเป็นสสเนี่ยช่วยเหลือประชาชนไม่ผิดหรอกครับสิ่งที่คุณพูดไม่ใช่ว่าผมผมว่าคุณนะคุณไม่ผิดหรอกประชาชนเดือดร้อนคุณต้องเข้าไปช่วย แต่พฤติกรรมของคุณเนี่ย มันเป็นสสไร้คุณภาพ เป็นสสปัดเศษที่ไม่มีคุณภาพ คุณก็ได้แต่แค่ นะครับพูดวาทศิลป์ไปวันๆ แต่คุณไม่มีหลักฐานอะไรเลย วันแรกคุณพูดเรื่องของของการที่มีคนจับน้องแตงโมโยนน้ำนะผมก็ถามว่าเอางี้ไหม เรามาเดิมพันกันข้างละล้าน ผมต่อห้าสี่เลยถ้าคุณมีคลิปหลักฐานว่ามีคนจับน้องแตงโมโยนน้ำแล้วไปมอบให้ตำรวจเนี่ย มาวางเดิมพันกันคนละล้านไหม ผมไม่ใช่หัวนะครับ นะไม่ใช่หัวนะหัวล้านนะเอาเงินสดๆมาวางกันเลยคนละล้านผมมีนายทุนวางให้เลย ปรากฏว่าเขาบอกว่าผมไปยุ่งอะไรด้วย เขาต้องการแสง เขาพูดกับผมเลยว่าเขาต้องการแสง เขาไม่ได้ ถึงไม่จริงเขาต้องการแสง นะอันนี้เรื่องแรกนะ เรื่องที่สอง มาอีก บอกว่าผบ.ปั๊ก ผบ.ตร.พลเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ไปกินข้าวกับพ่อของแซน ซึ่งอันเนี้ยผมออกมาพูดได้เลยว่าผบ.ปั๊กเนี่ยผบ.สุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ย ไปล่าคนร้ายน่ะที่ยิงตำรวจตายกองปราบอะ ที่พัทลุง แล้วก่อนหน้านี้ นะ ก็ไม่เคยไม่เคยเจอกันเลย อันนี้พูดแทนได้ พูดแทนได้เลย เพราะว่าแกไปอยู่พัทลุงไปลุยกับพี่ก้องพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชไปกับพี่โจ๊กด้วย สุรเชษฐ์หักพานไปกับพี่ใหม่สุชาติธีรสวัสดิ์ ไปได้ล่าคนร้ายที่ยิงตำรวจกองปราบตาย ที่พัทลุง นะอันนี้เรื่องหนึ่ง นะครับ คุณเป็นสสปัดเศษคุณอย่าพูดพล่อยๆคนอื่นเขาเสียหาย เอาละไอ้เรื่องนี้ว่าไปเรื่องหนึ่ง เรื่องต่อมาอีก บอกว่าเนี่ยจะไปใช้ มีเพื่อนอยู่องค์การนาซาอีก นาซาน่ะมีจริง ถ้าเป็นเมื่อสมัยผมเรียนหนังสืออยู่เนี่ย พี่น้องประชาชนคนรุ่นเก่าเนี่ย น่าจะรู้จักผับนาซาสเปซิโดมที่อยู่ตรงคลองตันน่ะพอข้ามสะพานรถไฟไปหน่อยอ่ะมันจะมีนาซาสเปซิโดมอยู่ซ้ายมือ ผมนึกเลยนะว่าเฮ้ย มึงไปเที่ยวผับที่นาซาเปล่าวะ ถึงถึงได้พูดเรื่องนาซา องค์การนาซาเนี่ยนะ มีเพื่อนอยู่ เพื่อนมึงชื่ออะไรวะอยากถามหน่อยสสประเสริฐ นะ ถ้าร้านนาซามีครับเป็นร้านขายโทรศัพท์มือถือครับ นะร้านนาซาเขามี เป็นร้านขายโทรศัพท์มือถือ เอ้ยเป็นร้านนี้หรือเปล่าเพื่อนเองอะอยู่ร้านนี้หรือเปล่าอยู่ร้านนาซาเปล่า ไม่ใช่องค์การนาซา ภาพถ่ายดาวเทียมทางอากาศมันจะเป็นภาพถ่ายทางทางภาพนิ่งครับไม่ใช่เป็นภาพเคลื่อนไหว ถ้าคุณอยากได้อย่างนั้นจริงๆเนี่ย คุณเป็นร้องนี่ครับกรมป่าไม้เขาก็มีภาพถ่ายดาวเทียมทางอากาศ นะหรือคุณจะไป อะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะ มันพูดแล้วมันต้อง มันอย่าโชว์โง่อย่างนี้ว่าเป็นถึงสสปฏิเสธ ผมพูดตรงๆว่าเป็นสสที่ไม่มีคุณภาพเลย นะ ไอ้นาซาเนี่ยนะ เออถ้าร้านโทรศัพท์นาซาเดี๋ยวพาไม่รู้จักเดี๋ยวพาไป บังเอิญนาซาผับนาซาสเปซิโดมเนี่ยที่คลองตันเนี่ยก่อนไปทางรามเนี่ยมันปิดไปแล้ว ตอนผมยังวัยรุ่นอยู่เนี่ยตอนที่เรียนปวส ที่มหาวิทยาลัยเอเชียคเนย์ ผมจะไปเที่ยวในผับนาซาเข้าไปอ่ะมันเป็นโดมกลมๆอ่ะนั่นน่ะเขาเรียกผับนาซา แต่องค์การนาซาเนี่ยมีเพื่อนตอนไหนวะ เออ มันทำไมเป็นสสปฏิเสธที่ไม่มีคุณภาพเลย ไร้สาระจริงๆ พูดแล้วทำไม่ได้ถ้าพูดแล้วทำไม่ได้นะหิวแสงเกินเนี่ย มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงถึงพฤติกรรม นะคนแบบนี้เนี่ยเมื่อไหร่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายุบสภาน่ะรับรองไม่ได้เป็นสสแล้ว เป็นสสสอบตก ผมยืนยันแล้วเป็นสสสอบตก นะ คนแบบนี้อย่ามาเป็นสสเลย มันไม่มีคุณภาพ ประเทศไทยเนี่ยถ้ามีสสแบบนี้เขาเรียกสสไร้คุณภาพสสปฏิเสธ ที่ได้นี่เพราะปฏิเสธถ้าผมรู้ว่าเฮ้ยลงสสสามหมื่นสี่หมื่นคะแนนได้เป็นสสเนี่ยอัจฉริยะลงแล้ววันนี้ได้เป็นสสเท่ๆแล้วอยู่ในสภาแล้วเพราะถ้าสามสี่หมื่นคะแนนน่ะผมเชื่อว่าคนทั้งประเทศเนี่ย เลือกผมอ่ะอย่างน้อยต้องมีห้าหมื่นอัพ เนี่ยพูดให้ฟังแต่นี่คือผมงงมากเลยเป็นสสปฏิเสธแล้วพูดไม่มีพูดไม่มีคุณภาพพูดไม่มีอะไรที่มันเป็นแก่นสารและเรื่องจริงเลยถ้าคุณมีหลักฐานจริงคุณเอาไปให้ตำรวจเลยครับนะตำรวจเขารอรับอยู่แล้ว ผมเนี่ย บอกตำรวจว่าเฮ้ย เรียกมันมาเลยเป็นพยานเลยไอ้สสปฏิเสธเนี่ย เรียกมาเป็นพยานเลย แล้วถ้ามันเท็จเนี่ยก็ดำเนินคดีมันแล้วก็หาให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน มันจะได้เข็ด มันนั่นมันไม่เข็ดหรอก มันก็พูดไปเรื่อย ใครที่มันบอกมีหลักฐานเด็ดอ่ะ นะไอ้ที่บอกว่าฆาตกรรมฆาตกรรมอะไรเนี่ย ให้มันไปร้องทุกข์กล่าวโทษเลย นะอย่าพูดปากเปล่าพล่อยๆ นะผมบอกได้เลยว่าให้ไปแจ้งความเลยว่าเนี่ยผมเนี่ยพบเห็นเลยว่า น้องแตงโมถูกฆาตกรรม แล้วเป็นพยานเลยในศาลเนี่ยจะได้ จะได้รู้เลยว่าเออเป็นผู้เสียหายไม่ได้กล่าวโทษได้เพราะเป็นคดียาแผ่นดิน อย่าพูดอะไรพล่อยๆ นะ ให้เขาออกมาแถลงผมก็รออยู่ว่าตำรวจจะแถลงเมื่อไหร่ ผมก็รออยู่จ้องอยู่ที่ผมเงียบนี่ไม่ได้ทำอะไรหรอกผมอยากดูว่าตำรวจจะแถลงเรื่องอะไรจะแถลงอะไรบ้าง แต่วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์เดชานะ อาจารย์เดชาที่ไปกับแม่น้องแตงโมแล้วก็ไปทนายกฤษณะ ที่ไปพบตำรวจนิติเวชที่สถาบันนิติเวชนะของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วออกมาอธิบายนะให้กับสังคม ได้เข้าใจ นะครับอย่างน้อยสุดเนี่ยวันนี้อาจารย์เดชาได้ทำหน้าที่ที่ปรึกษาของของคุณแม่น้องแตงโมนะแล้วออกมาชี้แจงต่อสังคมอันนี้ผมขอบคุณนะด้วยใจจริงอย่างน้อยสุดเนี่ย คุณก็ยังมีความเป็นสุภาพบุรุษในการเข้าไปรับฟังข้อมูลจากตำรวจนะที่เชี่ยวชาญด้านนิติเวชนะแล้วก็ได้ออกมาชี้แจงต่อสังคมต่อสื่อมวลชนให้ทุกคนเข้าใจบ้างว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะที่ผ่านมาเนี่ยแสงมันเยอะเหลือเกิน นะแสงมันเยอะเหลือเกิน นะผมบอกตรงๆว่า ผมได้แต่ทน ได้แต่รอได้แต่สงสารตำรวจบางคนที่ทำคดี นะ เขาต้องอดหลับอดตานอน นะทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยเขาต้องทนเป็นตำรวจต้องอดทนผมบอกวันนี้เฮ้ย เองไม่ต้องนั่นมากแล้วเพราะว่ามันจะทำ story เป็น story พ่วงกับการแสดงกกอกซีรีส์สอง นะโดยอมรินทร์ทีวี โดยยูทูบเบอร์บางคน เพราะผลประโยชน์ที่มันได้ในการปั่นข้อมูลพวกนี้มันจะได้ผลประโยชน์เหมือนกับคดีน้องชมพู่ กกอกการแสดงซีรีส์สอง นะแล้วก็ยูทูบเบอร์บางคนก็ได้ค่า ค่าคอนเทนต์ นี่คือผลประโยชน์ทั้งนั้นนะ ที่ออกมาเนี่ยตำรวจน่ะ ใจถึงพึ่งได้หน่อยกล้าๆหน่อยไอ้พวกที่มันปล่อยของมาว่าโดนตีหัว โดนนู่นสารพัดเนี่ย นะ ถ้าเป็น fake news ดำเนินคดีเลย ถ้าเป็นเรื่องจริงอ่ะ นะตำรวจต้องขอบคุณเขา วันนี้ผมต้องเถียงท่านอำนวยนิมโนถึงพาดพิงผมด้วย หาว่าผมไปฟังอะไรรับสารภาพห้องน้ำ นะถึงไม่เอ่ยชื่อผมอ่ะเจตนาท่านน่ะเอ่ยผมอยู่แล้วอันนี้พูดได้ฟังเลยผมโต้เถียงท่านอำนวยนิมโนเลยว่า สมัยท่านเนี่ยที่ท่านบอกว่าโอ้ท่านทำคดีดังๆมาเนี่ย นะผม ผมบอกได้เลยว่าท่านไม่ต้องยกยอปอปั้นท่านหรอกผมรู้ว่าท่านเก่ง นะถ้าเป็นนักสืบนะครับท่านทำคดีมาเยอะแต่ไม่ต้องอวดก็ได้นะ นั่นมันยุคของท่านที่พนักงานสอบสวนเนี่ย ไม่ได้ถูกย่ำยีเหมือนปัจจุบันนี้ สมัยท่านเนี่ยพนักงานสอบสวนเนี่ยได้รับเกียรติ จาก สำนักงานตำรวจแห่งชาติระดับสูง แต่ยุคนี้พนักงานสอบสวนคือลูกเมียน้อย พนักงานสอบสวนคือเป็นพนักงานสอบสวนที่ไม่มีคุณค่าในสายตาของผู้ใหญ่ เพราะพนักงานสอบสวนเนี่ยต้องอยู่อย่างไหนอยู่อย่างอดทน ผมไปโรงพักสังขะ จังหวัด สุรินทร์ มีพนักงานสอบสวนอยู่ห้าคน ผมไปโรงพักสุวรรณภูมิ มีตำรวจอยู่ทั้งสิ้นไม่ถึงยี่สิบนาย ทั้งทั้งทั้งโรงพักนะไปโรงพักเปรงจังหวัดสมุทรปราการมีตำรวจไม่ถึงยี่สิบนาย พูดไปอย่าโกรธผม ผมรักตำรวจมากกว่าตำรวจรักผม พนักงานสอบสวนแต่ละโรงพัก ถูก หนีไปช่วยราชการ ไปเดินหิ้วกระเป๋าให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเต็มไปหมดในกองบัญชาการแต่ละกองบัญชาการเต็มไปหมด แต่ตำรวจที่ต้อง ไม่มีเส้นสาย เหมือนที่เขาถามว่าเกาเหลาอ่ะ ทำไมถึงแพงกว่า เส้นก๋วยเตี๋ยว ก็มันเกาเหลาอ่ะมันไม่มีเส้นมันเลยต้องจ่ายแพง พวกนี้คือเด็กเส้นเนี่ย ย้ายไปได้ไปอยู่กองบัญชาการย้ายไปอยู่กับในในวงในเวรหมด เพราะเป็นพนักงานสอบสวนมันลำบากพี่น้องประชาชนครับ นะ วันนี้เนี่ยที่ผมต้องพูดเนี่ย ท่านอำนวยมันคนละยุค ถ้าท่านปล่อยให้พนักงานสอบสวนเป็นอิสระ ทุกคดีอ่ะพนักงานสอบสวนเนี่ยสามารถถ้าอยู่ฝั่งโจร รับเงินโจรผมพูดตรงเลยถ้าพนักงานสอบสวนรับเงินโจร มันสามารถชักสำนวนออกได้ เหมือนที่ผมเคยโดนเมื่อสิบปีก่อนไงท่านอำนวย นะเหมือนที่ผมโดนสิบปีก่อนไงท่านอำนวย สมัยก่อนเนี่ยผมโดนเนี่ยยัดข้อหาเนี่ย นะจะเอาผมติดคุกติดตารางให้ได้เพราะอะไรเพราะผมยกหูโทรศัพท์แค่นั้นแหละสวัสดีครับ สารวัตร ไม่ทราบผมโดนข้อหาอะไรครับเออน้องเดี๋ยวไปว่ากันที่ศาลเลยยังไม่ได้สอบปากคำผมไม่ได้นิดเดียวเลยหมอผมไปสู้คดีที่ศาลแล้วนี่คือระบบที่ถูกกล่าวหาและถูกยัดข้อหาเมื่อสิบปีก่อนที่ผมเคยโดนมา สมัยท่านอำนวยเนี่ย ท่านอาจจะ ได้รับการ ผู้ใหญ่ให้ความเมตตานะอะแต่สมัยนี้พนักงานสอบสวนเนี่ย มีทั้งคุณและโทษสามารถดึงออกได้สามารถชักเข้าออกได้ปืนนะผมผมไม่จำได้เลยผมทำคดีปืนมาคดีหนึ่งคดีปืนเถื่อน ปืนเถื่อนนะ พนักงานสอบสวนบอกไอ้ผู้ต้องหาอะไรไหม มึงอยากรอดเปล่า ไอ้นี่บอกทำไมครับ กูมีวิธี เดี๋ยวกูทำให้เป็นปืนเสีย อ่ะ ปืนเถื่อนน่ะทำให้เป็นปืนเสียได้โดยทำอะไรหนึ่งเอาลูกกระสุนออก สอง ทำให้ปืนยิงไม่ได้ เห็นไหม นี่คือ ถ้าผู้ต้องหา มีพนักงานสอบสวนที่เข้าข้างโจร ผมเคยไล่ตำรวจคนหนึ่งที่สน.สามเสน เป็นพนักงานสอบสวนในการจับที่ชุดสืบสวนจับกุมคดียาเสพติดมาได้นี่ท่านมวยฟังผมนะ จับกุมคดียาเสพติดมาได้ สมมติห้าร้อยเมตรไอ้นี่ตัวอย่างเลย ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนามกุลน่ะนะ ปรากฏว่า พนักงานสอบสวน ทำเหลือแค่สิบเมตรเองครับ จากห้าร้อยเมตรเหลือสิบเมตรครับ พอไปขึ้นศาลไอ้ชุดจับกุมเลยงงอ้าว ผมจับห้าร้อยเมตรนี่ ทำไมเหลือสิบเมตรถึงรู้ว่าพนักงานสอบสวนน่ะ ชักออก เหลืออยู่สิบเมตร รับเงินผู้ต้องหา สุดท้ายพนักงานชุดสืบสวนเนี่ยแหละไปแจ้งความจับพนักงานสอบสวน จนกระทั่งผมต้องไปตามคดีเนี่ย ทางวินัยเนี่ยจนกระทั่งบกนหนึ่งมั้งถ้าจะไม่ผิดอ่ะ นะมีคำสั่งให้ออกจากราชการ แล้วสุดท้ายมันเองก็ ติดคุกติดตารางไปพนักงานสอบสวนเพราะชุดสืบสวนเขาไม่เอาด้วย ทุกๆคดีถ้าเป็นรูปของคณะกรรมการเนี่ย พนักงานสอบสวนเนี่ย จะดีกว่า ที่จะเป็นพนักงานสอบสวนที่โดดเดี่ยว พนักงานสอบสวนทุกคนมีอิสระหมดแล้วครับ ไม่มีใครไปบังคับขู่เข็นได้ไม่มีใครไปเอาปืนไปจ่อหัวว่ามึงต้องทำตามนี้นะมึงต้องดึงนะมึงไม่ใช่ พนักงานสอบสวนมีอิสระทางความคิด อย่าลืมนะครับ พนักงานสอบสวนถูกตรวจสอบใครครับถูกตรวจสอบโดยผู้เสียหายถูกตรวจสอบโดยอัยการนะถูกตรวจสอบโดยกระบวนการของศาล ทุกขั้นตอนมีการตรวจสอบทุกขั้นตอนเพราะผู้เสียหายเนี่ยเขาก็ไม่ยอม นะเขาก็ต้องไปดูอยู่แล้วว่าเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ นักสืบโซเชียลเนี่ยมันจะพูดให้ฟังว่าเขามีทั้งข้อดีทั้งข้อเสีย หลายๆคดีเนี่ยตำรวจเนี่ยต้องขอบคุณนักสืบโซเชียลไอ้โซไอ้โซเชียลนะไอ้โซเชียลโทษทีนะเพราะอะไรเพราะว่าเขาสามารถไปหาหลักฐานมาได้เร็วกว่าตำรวจ มันก็เป็นประโยชน์แต่บางคนที่เป็น fake news มันก็ต้องแยกแยะต้องดำเนินคดีมัน ดังนั้นเนี่ยอย่าไปตำหนิเขาเลย ทุกเรื่องทุกราวในบ้านเมืองทุกวันนี้ นะไม่ใช่เพราะสังคมโซเชียลมีเดียเหรอที่ทำให้ข้าราชการถูกจับกุม นะคนที่ทุจริตคอร์รัปชันถูกจับกุมคลิปต่างๆที่ประชาชนที่ร้องผ่านโซเชียลมีเดียทำไมตำรวจถึงต้องเร่งรัดในการจับกุมหรือดำเนินการต่างๆเหล่านี้มันคนละยุคกับท่านอำนวยนิมโนผมจะบอกให้วันนี้สังคมอ่ะต้องยอมรับโลกที่มันทันสมัยโดยสังคมโซเชียลมีเดียออนไลน์มันไปไวมาไวการเชื่ออีกเรื่องหนึ่งกระแสสังคมอีกเรื่องหนึ่ง เอาอย่างนี้